ชีวิตพวกเราเนี่ยอยู่บนความเสี่ยง เจ๊แป๋วเขาทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ
มันมีแมงสาบขวางประตูอยู่อ่ะ แกช่วยฉันออกไปหน่อยสิ
เจ๊ใจเย็นครับ เดี๋ยวผมช่วยเจ๊เอง เจ๊เปิดประตูมาได้ไง
แมงสาบมันไปแล้วอะดิ เจ็บไปทั้งตัวเลยพาเจ๊ไปโรงพยาบาลเลยเหอะ
ลองนี่แป๊บ เดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
โอ้เป็นยังไงบ้างล่ะพ่อหนุ่ม เจ๊ก็เจ็บ โอ้เอาโอ้ย
โอ้ ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยขับมาอยู่ดีๆก็ลงข้างทางเฉยเลยเนี่ย มาช่วยกัน
มา
โอ้ย นี่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะ
โอ้ยไม่ไปไม่มีตังค์
ไม่เป็นไร ฉันจะดูแลเธอเอง ประกันภัยอุบัติเหตุ FWD Super PA เพียง 999 บาทต่อปี สมัครง่ายๆ ด้วยบัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบ สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขา
เจ็บน้อย เจ็บหนักไม่ต้องห่วงซุปเปอร์พีเอมีค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุต่อครั้งสูงสุด 15,000 บาท หรือผลประโยชน์ชดเชยสูงสุด 150,000 บาท สมัครง่ายๆ ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ แค่ 999 บาทต่อปี